ก็สวัสดีนะคะมาพบกับช่องนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นกก็สิพามา เฮ็ดน้ำหมักค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิขยาย แต่ว่าสิขยายใส่ขวดเด้อค่ะ แต่ว่านกสิเฮ็ดเป็นแบบ น้ำฟักข้าวเด้อค่ะ ขยายน้ำฟักข้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะว่า นกสิเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะ แต่มื้อนี้สิเฮ็ดใส่ขวดเด้อค่ะสิเฮ็ดกอกใส่ขวดเนาะ เพราะว่านกก็ บ่ได้เตรียมอีหยังมาพอดีเห็นขวดตอนแรกว่า นกสิว่าสิ ขยายใส่ไหเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเฮ็ด แบบทดลอง สิขยายใส่ขวดไว้เนาะเพื่อจะได้เก็บแบบ บนชั้นได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะว่า นกสิขยายแบบใดแล้วก็เฮ็ดใส่แบบใดดี สวัสดีค่ะ อันนี้ นกสี ขยายเด้อค่ะก็ ใส่ตามสัดส่วน แล้วนกก็สิกรอกใส่ขวดจั่งซี้ไว้เด้อค่ะเผื่อว่า เฮาสิเก็บไว้ชั้นจั่งซี้ได้นี่สิวางจั่งซี้ได้เด้อค่ะนี่ เวลาเฮาสิเอามากิน หรือว่าเฮ็ดหยังมันก็สิง่าย เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดแบบใด นกสิขยาย น้ำฟักข้าวเด้อค่ะเดี๋ยว น้ำฟักข้าว นกก็สิใส่จัก เดี๋ยวเด้อค่ะ ถังนี้คือเป็นถังน้ำฟักข้าวเด้อค่ะ ถังนี้คือเป็นถังน้ำฟักข้าว นี่ค่ะ น้ำของเขามันสีแดงแป๊ดเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวนกจะเทให้เบิ่ง เนี่ย นกสิใส่ ประมาณ3เหยือกนี่นะคะนกสิใส่ประมาณ3เหยือก แล้วก็ฟ้าวปิดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเราต้องกันแมลงเข้า กันแมลงหวี่เข้าเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ อันนี้สิสามเหยือก แล้วที่เหลือนกจะใส่น้ำทั้งหมดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นหัว นี่ค่ะ หัวน้ำของฟักข้าว เดี๋ยวนกซิมให้เบิ่ง มันจะออกรสชาติเปรี้ยวค่ะ ถ้าว่าเฮาบ่ทันขยาย แต่ว่าเมื่อวานนี้นกหมักหมู หมักหมูเด้อค่ะ แล้วก็เอาใส่ เฮ็ดเป็นผัดกะเพราเนาะ เมื่อวานนี้ โอ้ สโมทอกดีค่ะ ถ่ายท้องเมื่อคืน นี่ค่ะ อันนี้เฮาก็ได้ใส่น้ำสะอาดเด้อค่ะ เฮาก็ได้ใส่น้ำสะอาด อันนี้ก็น้ำสะอาดเด้อค่ะ ที่นกเตรียมไว้ แล้วเฮาก็สิใส่น้ำสะอาดอีก นี่เฮาก็ใส่อีกนะคะ ใส่อีกประมาณครึ่งเหยือก เพราะว่าน้ำของเขามันสิเข้มข้นแล้วค่ะ แม่น เพราะว่านี่คือหัวของเขาเลยเด้อค่ะ หัวของเขาเลย แล้วเฮาก็ใส่น้ำตาล เฮาใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดง นกบ่ได้ขยายน้ำผึ้งเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งมันหนักเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง แต่จริงๆแล้วถ้าผู้ใดมีน้ำผึ้งก็เอาน้ำผึ้ง แต่ว่าของนกอะน้ำผึ้งมันมีอยู่ แต่ว่านกจะเอาไว้แต่ใส่วุ้นกิน อันนี้เฮาขยาย เฮาก็เฮ็ดเป็นน้ำตาลได้ เฮาก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลของเขามันสิละลายออกหมดเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้นกใส่น้ำตาลโลหนึ่ง เฮาคนให้มันเข้าเนื้อ เข้าน้ำ คนให้น้ำตาลมันละลายหมดก่อน แล้วเฮาก็ซีมเบิ่งได้ค่ะ เฮาซีมเบิ่งได้ ว่ารสชาตินี่เฮามักบ่ อันนี้นกก็เฮ็ดนี่ค่ะ นกก็เฮ็ดขยายวุ้นลูกจันทน์ไว้คือกัน แต่ว่านี่จะเป็นฟักข้าว อันนี้ตั้งแต่ปี 52 52 53 54 56 57 58 59 60 61 62 63 64 ก็64 ปี ปีนี้ปี 64 13 ปี ถังเนี่ยคือ 13 ปี 12 ย่างเข้า 13 ปี ก็คิดไปสัก 13 ปี เนี่ยเฮาคนจนน้ำตาลมันละลายหมดแล้ว เนี่ยค่ะ เฮาคนจนน้ำตาลละลาย ละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็ซีมเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ซีมให้เบิ่ง รสชาตินี่ก็นกมัก สิออกสามรส เปรี้ยวหวาน แต่ว่าเว้าพื้นแล้วก็ เดี๋ยวเด้อค่ะ รสนี้ใส่ได้ พอส่ำนี้แล้ว บัดนี้เฮาก็กรอกนะคะ เฮาก็เอาเหยือกอันเก่านี่แหละค่ะ ตัดนี่ พอเฮาอันนี้แล้ว น้ำเขาจะเป็นสีจังซี่นะคะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวมันเหี่ย โอ้ แม่ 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 ร่วง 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 นี่ค่ะ เฮาก็กรอกเลย นกสิเฮ็ดขยายใส่ขวดไว้ แล้วเวลานั้นเฮาก็บ่ต้องมากรอกใส่ขวด เฮาก็เอาแช่ตู้เย็น เฮาก็เอาขวดนี้แช่ตู้เย็น สามารถแช่ตู้เย็นแล้วก็กินได้เลยละค่ะ อันนี้ก็คือว่าเฮาขยายแล้ว นี่ค่ะ น้ำของเขามันสิสีนี้เลยเด้อค่ะ เฮาบ่ต้องกรอกให้มันเต็มหลายเด้อค่ะ เฮาบ่ต้องกรอกให้เต็มหลาย มันจะออกเป็นสีออกสีน้ำฟักข้าวเลยค่ะเนี่ย จะออกเป็นสีน้ำฟักข้าวเลย ว้าย อันนี้หล่นๆๆ ที่เกิดฟองบ่แม่นหยังเด้อค่ะ พอดีน้ำตาลกับน้ำฟักข้าวนะคะ พอเฮาผสมกันแล้วมันยังมีตัวนี้อยู่ มันก็จะเกิดเป็นฟอง แต่ว่าเดี๋ยวเฮาถิ่มไว้แล้วฟองมันก็สิหายค่ะ บ่แน่ใจขวดสิพอบ่ นี่ค่ะ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาตั้งไว้เลยเด้อค่ะ เฮาบ่ต้องฟ้าว อย่าฟ้าวเอาไปแช่เย็น ให้มันได้ครบมื้อที่เฮาขยายแล้วก็กินได้เลย เฮาก็บ่ต้องไปกรอกใส่ขวดอีก เฮาก็เอาขวดนั่นๆ ก็เอามากินได้เลย น้ำของเขามันสิงามค่ะ น้ำฟักข้าวอะ นกไปหานี่ โอ้ย ปีนเอา เพราะว่าเครือของเขา มันสิเป็นเครือเด้ค่ะ อันนี้มันสิเป็นเครือ นี่นกขวดพลาสติก เฮาก็ เฮาเปิดฝาจั่งซี้เด้อค่ะ กะว่าเดี๋ยวจะฟ้าวปิดเด้อค่ะ ให้ฟองมันหมดก่อน พอฟองมันหมดแล้วเฮาก็ปิดฝาได้อีกสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ บ่โดน นี่ค่ะ อีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนกสิให้เบิ่ง นี่น้ำของเขามันเป็นจั่งซี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกสิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ น้ำของเขามันสิออกแดงแป๊ดเลยเด้อค่ะ แล้วรสชาติเนี่ยสิแบบว่าแซ่บอะ อันนี้ 12 เข้า13 ปีเลยค่ะนี่ 12 ย่าง 13 ปีแล้ว นกกระหอกก็เอามาขยาย ปกติก็คือว่าหนึ่งแก้วเนี่ย เฮาเอาน้ำแค่หนึ่งแก้ว เฮาเอามาผสมเนี่ย ประมาณ เนี่ย โถอันเนี้ยพอดี แต่ที่นี่ว่าของนกเฮ็ดเองค่ะ นกบ่ได้ไปซื้อเขา เฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดให้มันเข้มข้น และเฮาก็กินเพื่อสุขภาพเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ มีอีหยังนี่คือต้องงัดขึ้นมาก่อนค่ะ ขอให้เป็นสมุนไพร เฮาก็บำรุงร่างกายเนาะ คือว่าสรรพคุณของเขามันหลายเด้อค่ะ ถ้าเป็นฟักข้าว อันนี้ก็ที่นกเฮ็ดไว้เนาะ ตอนนั้นนกเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ แม่น นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น เนี่ยค่ะ นี่ ที่นก เฮาตั้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ เฮาตั้งไว้สักพักหนึ่ง กะว่าให้ฟองมันหมดก่อนนะคะ เฮาจั่งปิดฝา แล้วเฮาก็เอาไปตั้งไว้บนชั้น เฮาก็เอาไว้ไปตั้งเรียงบนชั้นได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีเฮ็ดขยายเด้อค่ะ อันนี้เป็นวิธีเฮ็ดขยายค่ะ จั่งใดเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาถ่าฟองหมดก่อนนะคะ เฮาถ่าฟองหมดก่อน ถ่าจักคราวหนึ่งเนาะ ถ่าฟองหมดแล้วเฮาก็จั่งปิดฝา แต่ว่าโตที่เหลือนี่ก็ เดี๋ยวนกสิหาขวดมาใส่อีก แล้วก็เดี๋ยวสิเฮาก็เอาไปเรียงบนชั้น พอเวลาเฮาก็เขียนวันเดือนปีเกิดไว้คือเก่าล่ะค่ะ พอฮอดมื้อฮอดเว็นเขาแล้ว เฮาก็เอามากินเลย ก็คือว่าเฮาบ่ต้องไปกรอกใส่ขวดอีก ถ้าเฮามักเย็นแหมค่ะ หมายถึงว่าอยากให้รสชาติเขาเย็นจักหน่อย เฮาก็ยกขวดไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ แม่น ก็กินเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ เพราะว่าฟักข้าวนี่คือสรรพคุณของเขามันสิหลายๆ อย่าง ก็เดี๋ยวลองไปเสิร์ชเบิ่งได้เด้อค่ะ หาข้อมูลได้ แต่ว่าถ้าสิให้นกเว้านี่ คลิปเป็นชั่วโมงก็บ่พอค่ะ แม่น เพราะว่าสรรพคุณของเขามันหลากหลาย หลายอย่าง แต่ที่เว้าแบบรวมๆ นี่ก็คือว่ากินเพื่อสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ คือเชื้อโรคมันหลายอย่างเนาะ เฮาก็ต้องหาสมุนไพรต่างๆ เพื่อจะมาดูแลร่างกายของเฮานะคะ ให้ร่างกายของเฮามีภูมิต้านทานที่จะสู้กับโรคหลายๆ อย่างได้เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำหมักฟักข้าวเด้อค่ะ นกก็ขยาย อันนี้ก็เป็นแบบรสชาติไวน์เลยเด้อค่ะนี่ แบบเป็นไวน์ก็ได้ เนี่ยค่ะ เขาเอิ้นแบบเป็นไวน์ก็ได้ แต่ถ้าให้นกซีมเบิ่งหั้นมันก็สิเป็นคล้ายๆ กับไวน์ เพราะว่า เฮาสิเอามาขยายนี่เขาก็เอิ้นว่าขยาย แต่ถ้าสิเว้าในอีกทางหนึ่งก็คือเป็นไวน์ฟักข้าว ไวน์ฟักข้าวนี่คือว่าจริงๆแล้ว คือมันต้องเฮ็ดให้ได้อายุค่ะ แม่น แต่ว่าของนกก็ได้อายุแล้วตั้งแต่ปี 52 เนาะ แล้วนกก็เอามาขยาย ขยายเนี่ยคือมันจะออกรสชาติแบบเหมือนไวน์ล่ะค่ะ แม่น กินไวน์แบบใดก็จั่งซั้น แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นไวน์ของฟักข้าว น้ำหมักฟักข้าวก็ได้ ไวน์ฟักข้าวก็ได้ เพราะว่าขวดนี้ก็คือเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกแล้ว เพราะว่าถ้าแต่ว่าประมาณ 15 วัน 15 มื้อถึง 30 มื้อ เฮาก็เอาขวดทั้งหมดเนี่ยที่เฮากรอกเนี่ยกินได้เลย เฮาก็เอามาแช่เย็น ถ้าเฮามักเย็น เฮาก็กินเย็น ถ้าเฮาบ่มักเย็นก็กินลักษณะจั่งซี้ได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ถ่าให้ฟองตัวเนี่ยหมด พอฟองเห็นบ่แล้วค่ะ ของเขามันสิหมด เฮาก็ปิดฝา แต่ว่าตอนช่วงเฮาปิดฝาบ่ต้องปิดแน่นนะคะ ปิดแบบว่าให้สวมไว้ซื่อๆแหมค่ะ ก็ยังให้มีอากาศแบบว่าเขาดันขึ้นมาได้เนาะ เพราะว่ามันอาจสิมีกรดนิดนึง เนี่ยค่ะ จั่งใดเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ นกก็มาเฮ็ดน้ำหมักให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนกเอาฝาปิดให้เบิ่ง แต่ว่ามันต้องถ่าก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง เฮาต้องถ่าให้ฟองมันหมดจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จั่งปิด เนี่ย ฟองมันสิออกหมดจั่งซี้ค่ะ เนี่ย ถ้าจั่งซี้ปิดได้แล้ว นี่ ถ้าจั่งซี้ก็ปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนกปิดให้เบิ่ง นี่ เนี่ย ถ้าลักษณะจั่งซี้คือปิดได้แล้วเนี่ย เฮาก็ปิด แต่บ่ต้องปิดแน่นเนี่ยค่ะ ปิดพอแบบปิดไว้ซื่อๆจั่งซี้ เนี่ยค่ะ ปิดงับไว้ซื่อๆจั่งซี้ แล้วเฮาก็มาจัดเตรียมชั้น แล้วเฮาก็วางไว้เลย พอฮอด 15 มื้อ เฮาก็ออกมากินได้ ถ้าเฮามักเย็น เฮาก็ไปแช่ตู้เย็น ถ้าเฮามักบ่เย็น เฮาก็กินจั่งซี้ได้เลย จิบดีๆ จิบไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้สุดยอด สุดยอดของมหาสุดยอดค่ะ เพราะว่านกเฮ็ดได้อายุ และน้ำของเขาคือจั่งนกให้เบิ่งนี่สิแดงแป๊ด อันนี้เป็นน้ำฟักข้าวตั้งแต่ปี 52 จนอันนี้ปี 64 ก็ 13 ปีนะคะ 13 ปี อันนี้ก็เป็นไวน์ชั้นเลิศค่ะ เฮาก็ปิดลงจั่งซี้ก็ได้ค่ะนี่ เฮาอย่าฟ้าวหมุนแน่นนะคะ เฮาปิดลงจั่งซี้ ปิดลงจั่งซี้เลย เฮาปิดลงจั่งซี้เลยค่ะ แต่ว่าเฮาอย่าฟ้าวหมุนแน่นนะคะ นี่ อันนี้เฮาก็ปิดลงจั่งซี้ นี่ค่ะ เฮาปิดจั่งซี้ แค่ปิดเข้าไปจั่งซี้ เพราะว่าที่ปิดจั่งซี้นี่ค่ะ เพราะว่าเฮาต้องเพื่อแบบว่าให้มันมีไอ้นี่ เพื่อตัวนี้ดันขึ้นมาเนาะ เพราะว่าจริงๆ แล้วถามว่ามันต้องมีอันนี้ เพราะว่านกเอาน้ำฟักข้าวเนาะ แล้วก็มาผสมน้ำ แล้วก็น้ำตาล อันนี้คือเขาเอิ้นขยาย หรืออีกแบบหนึ่งก็คือไวน์ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปิดได้แล้ว อันนี้ก็ปิดได้แล้ว เพราะฟองหน่อยแล้ว เฮาแค่ปิดลงนะคะ เนี่ย เฮาปิดลงซี้ เนี่ย ปิดลงอย่างนี้ นี่ บ่ต้องหมุนนะคะ อันนี้ปิดลงอย่างนี้ อันนี้ก็ปิดลงอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปิดลงอย่างซี้ อันนี้เดี๋ยวถ่าหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ถ่าหน่อยหนึ่งค่ะ เฮาก็ถ่าให้ฟองเขาหมด พอฟองเขาหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดครบหมดทุกฝา เราก็เตรียมชั้นวาง นี่ค่ะ เตรียมชั้นวาง แล้วก็เป็นที่เรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะให้เบิ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นกะน้ำขยายน้ำฟักข้าว หรือสิเป็นไวน์ฟักข้าวก็ได้ เพราะว่าสิคือๆ กัน เนี่ยค่ะ รสชาติสุดยอดค่ะ กินเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของเจ้าของ จั่งใดเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ นกก็พามาเฮ็ดน้ำหมัก ขยายน้ำหมัก แล้วก็เฮ็ดเป็นไวน์ได้หลายรูปแบบค่ะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นแรงใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกสิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ